ยินดีต้อนรับสู่ ROV ถอย
First blood.
แกทำร้ายเพื่อนฉัน แกไม่รอดแน่
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อาจารย์ตัวเอง
โจมตีป้อมศัตรูเลย ได้เลย
จะไม่มีอะไรมาหยุดข้าได้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไม่สิ เจ้าของทุกสิ่งไปเลย
นี่ที่เห็นไฟส่องแวบๆหลบดิหัวถ่ายไม่เห็นหน้า
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
ขอโทษ
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ
แต่เธอไม่รู้บ้างเลย
Executed.
มีครั้งที่ถ้ามีครั้งที่สองนะครั้งมีครั้งที่สองอย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด
Double kill.
ไอ้สอง ให้พี่เดินสะดวกเถอะ
Triple kill.
แล้วถ้ามีครั้งที่สามล่ะ ครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร
You have defeated an enemy. Double kill. Triple kill. An ally has been
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
defeated. Legendary. Double kill.
Victory!